สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการติดตั้งคาร์ซีทรุ่น เอ็กซ์ สามสิบ กันนะคะ แบบแรกนะคะ หันหน้าเข้าเบาะสำหรับน้องแรกคลอดถึง เก้า เดือน เราจะปรับตัวนี้ให้เอนสุดแล้วก็หันหน้าเข้าเบาะนะคะ ปลดหัวล็อก belt เพื่อให้ง่ายต่อการติดตั้งนะคะ แล้วก็ดึงตัว support ตัวนี้ขึ้นนิดหนึ่ง ดึงสาย belt รถมาให้สุดนะคะ พาดสายเส้นล่างไปด้านข้างนะคะ อ้อมสายเส้นบนที่จะคืนกับรถไปด้านหลังของเบาะคาร์ซีทนะคะ มันจะมีตัวล็อกตัวนี้ลูกค้าจัดท่าให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ล็อกสาย belt รถให้เรียบร้อยด้วยค่ะสายเส้นหลังที่ไปด้านหลังคาร์ซีทดึงกลับคืนรถให้แน่นนะคะ แล้วเอามาล็อกกับตัวสีแดงด้านข้างตัวนี้ แค่นี้คาร์ซีทก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ ตัวนี้ support จัดท่าให้เรียบร้อยนะคะ